สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูก ผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับ โปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆ โปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับ โปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับเราอยู่ผม boysick กับเกม Slamdunk นะเกมที่ทำให้ผมกลับมาทำช่อง YouTube นั่นเอง วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นมากิแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ไปอ่านในกลุ่มมาแล้วเห็นว่า เอ้ย เลือกอูเอคูสะมาเป็นตัวแก้ทางมากิครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ <laughs> รู้สึกหมั่นๆนิดๆเหมือนกันว่าอูเอคูสะมันจะเป็นตัวที่แก้ทางมากิได้ยังไงวะนะครับเพราะว่าในเกมนี้คือแทบไม่มีตัวไหนที่มันสามารถแก้มากิได้เลยนะตอนนี้นอกจากอิเคงามินะที่อาจจะแก้แบบ เต็มๆหน่อยแต่ว่าตัวอื่นมันก็ยังมีความสามารถในการทำด้านอื่นอยู่ดีสำหรับมากิเพราะว่าช่วงนี้นะมากิมันไม่ใช่ตัวที่มันใช้ในการทำแต้มแล้วทำแต้มนี่คือเรื่องรองแต่ว่าการ set play เพื่อนเนี่ยคือเรื่องหลักแล้วก็เรื่องป้องกันอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันเป็นหน้าที่หลักของมากิในประมาณนั้นละกัน แล้วก็ สำหรับผมนะฮะผมไม่ได้อัปเดต rune หรือว่าเรื่องตัวละครมากิมานานแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตนิดนึงละกันนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้patch มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับสำหรับ rune ที่ผมใช้กับมากิในปัจจุบันนะครับจะเป็น rune steal นะฮะวันนี้ก็แอบเห็นเหมือนกันว่า เอ้ยมากิเนี่ยใช้ rune block หรือว่า rune steal ดีนะครับตรงนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่ามากิในตอนนี้นะครับใช้ rune steal ดีกว่า rune block นะฮะในส่วนตัวที่ผมเล่นนะครับเพราะว่าผมใช้เซตเนี้ยผมก็สามารถบล็อกลูกชูตได้สบายๆอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องการตบลูก dunk อะไรแบบเนี้ยคือต้องบอกว่า patch นี้นะครับในช่วงนี้ซีซั่นนี้นะครับไม่ค่อยมีคนเล่นลิงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนที่เล่นตัว dunk ที่มันเป็นตัว dunk ที่มันตบยากแล้วนะเพราะงั้นผมมองว่ามากิอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ rune jump block สักเท่าไหร่ในความคิดผมนะผมใช้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าการ steal เนี่ยการแบบจ้วงเขาเรื่อยๆเนี่ยมันกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีกว่า อย่างเช่นเวลาเขาติด stun อะไรแบบนี้เราจ้วงเนี่ยโอกาสได้แทบจะ100%ถ้าเกิดว่าเราใช้ rune steal นะฮะอันนี้ผมแนะนำว่าใช้ rune steal น่าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าใครมี rune block อะไรแบบนี้ก็ใช้ไปได้เหมือนกันนะแต่ผมคือใช้ผมใช้ทั้งคู่อ่ะคือผมมี rune ครบผมรู้สึกว่า rune steal เนี่ยมันเห็นผลมากกว่ายังไงเดี๋ยวก็ไปดูใน gameplay กันแล้วก็ rune ที่ผมใช้จะเป็นราชารับบอลนะฮะแล้วก็ตั้งรับคล่องแคล่วแล้วก็ขอเสียงเชียร์นี้ติดไว้ไม่มีหายแน่นอนนะครับสำหรับตั้งรับคล่องแคล่วก็จะเพิ่มอัตราการ steal เพิ่มขึ้น 3% นะฮะบวกกับการที่ผมมี rune คุมเกมนะฮะแล้วก็ rune steal 41 ก็ทำให้เห็นผลเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของ ตัวละครนะครับตัวละครพวกเสียงเชียร์ไม่ใช่ดิพวกกองเชียร์อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีเสริมด้วยทำให้ตัวผมเนี่ยมันโหดมากขึ้นนะเพราะว่ามากิในปัจจุบันของผมเนี่ย ค่า status นะครับโดยรวม preview status ตอนนี้ของผม steal 2.1 แล้วนะครับรวมกับ rune ก็เป็น 3 เหมือนใส่เสื้อ steal เลยนะครับประมาณนั้นเลย อันนี้คือเสื้อที่ผมใส่เนี่ยเป็นเสื้อดำเสื้อบล็อกนะฮะไม่ได้เป็นเสื้อ steal ด้วยนะแล้วก็ตัวละครของผมเนี่ยนะฮะตัวละครผมอัพขั้นไปถึงน่าจะประมาณ เลเวล30 กว่าๆนะอ่ะตอนนี้เลเวล33 แล้วนะก็จะมีในเรื่องของ steal เพิ่มมาบวก1ด้วยนะครับรบกวนบวก1แล้วก็คุมเกมกับ3แต้มนะอย่างละ 0.5 ก็ทำให้ตัวผมเนี่ย steal ค่อนข้างเห็นผลเหมือนกันในช่วงนี้นะครับปกติผมจะไม่ค่อยเล่นสาย steal นะแต่ว่าตอนนี้สำหรับการเล่นมากิเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือมันเล่นสาย steal มันดีกว่าเยอะนะครับมันแบบกดดันได้ดีกว่าเยอะนะฮะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay กันว่ามากิยุคนี้เขาเล่นกันยังไงถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนแต่ผมก็ยังไม่ได้ตกยุคนะครับผมก็ไปดูได้เลยนะครับ
ผมเงื่อนไข T1 เริ่มจะครบละ EG กด smoke 5
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอจินแล้วว่ะ สวยเลยแบบนี้
王者の勝利に疑いの余地。
หลอกเพื่อนก่อนนะหลอกเพื่อน ทำไมต้องขอโทษชาวนา ไม่เคยเจอจินเลยนะนี่คือครั้งแรกที่ผมเจอจินนะ ไม่รู้ว่าตกยังไงเหมือนกัน แต่เวลาผมเล่นจินนี้ได้บอลทีคนแม่งมาลุม3คน ไม่รู้แม่งมาลุมอะไรนักหนาเหมือนกัน ถ้าผมโดนถีบผมน่าจะกระเด็นไปเลยใช้โซยัดยัดไม่ได้มั้ง คิดว่าแบบนั้นนะครับ เนี่ยช่วยโซนก่อนดีเพแรกกูอยู่ไกล ไม่มีใครโซนเลย What แล้วแม่งมีโอดามาเก็บบอลให้ด้วย ไอเชี่ยหนักว่ะ โอ้โหไอสัตว์ลูกสแต็กก็ไม่ลง เหี้ยหนักจริง นี่เขาอยู่แรงตำนานกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยแล้วในศึกสุดยอดเราต้องเจอแบบนี้เหรอวะ ถ้าสมมติว่าได้เล่นนะ เล่นยังไงดี เกือบโดน ไม่รู้ advance หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โห ไอ้เหี้ย ดูโอสองตัวนี้แม่ง เชี่ยอะไรวะนี่ โอ้โห คือหนักแบบหนักเหี้ยๆเลยครับ ชุดไม่ลงก็คือซวย แล้วทำไมฟูกุดะเขาไม่ไปกันโอดะวะ มันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ดูมันยังไม่รู้เรื่องเลยเห็นปะ
まさか。
ก็ฟูกุดะไปปิดโอดะก็จบแล้วครับ จบเลยอ่ะ เนี่ย ลงเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมัน rebound ไม่ได้ เพื่อนท่าโดดมันแบบแปลกจัดเลย
俺の勝ちだ。
ทำไมไม่ใช้รูนมากี่3แต้ม ทำไมต้องใช้อ่ะครับ ใช้ทำไมอ่ะ เหงื่อตกทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ มึงอะเล่นอย่างจังเลย 2ตัวเลย เดี๋ยวกูจะ report มันนี่ <laughs> มึงไหวปะนี่ ไอ้เหี้ย มันจะมีคนเล่นแนวนี้อยู่ในวงการ slamdunk อยู่อีกเหรอวะ
勝負してやるよ。交代は嫌だ。
อย่า
俺にはボールくれ。面白い。
เอ้ยสวัสดีน้องพาม อยากจะไปจ้วงมันชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย อ๋อ คือมันมีเส้นที่ผมไม่ควรข้ามไม่ควรข้ามไปอยู่เว้ยถ้าผมข้ามไปปุ๊บคือจินโล่งเลย
これが王者の実力。
โอเค10 วิไอสัตว์ไม่ทันแล้วมั้ง เออ หมายตายพร้อมแล้วเออ โอ้ ไอ้เหี้ยเหนื่อย โมโหอะไรของมึงวะ อยากจะขอสักหน่อยเหมือนกันวะ ขอดูพรหน่อยดิ เนี่ยแต่เขาไม่ได้เป็น main center ช่างเขาเถอะ ไอ้เหี้ยแต่คือมันไม่ได้เป็น main center เป็น main วงนอกทำไมประกบโอดาแบบนั้นวะ งงวะ แล้วตัวอื่นก็มีทำไมไม่หยิบมาเล่นนะ กูว่ากูขอสักหน่อยดีกว่าวะ ใช้คำพูดไม่เหมาะสมไอ้เหี้ยกดอีโมทำเหี้ยอะไร อยากเล่นอะไรเล่นเลย จัดไปเลยน้อง เออ เจอเซนโดราดพริกอะไรไม่รู้นะ ไม่ค่อยมั่นใจว่ะ
王者の勝利に疑いの余地はない。
ผมมากี่แล้วกันนะ มิยามาสึ ดูแมวหน่อยแมวผมมันอยู่ไม่สุขครับผมขี้เกียจเปิดให้ดู พอเปิดไปแม่งก็ เดี๋ยวมันก็เดินหนีอ่ะ ผมอยากเล่นมากี่ไง ฉีดวัคซีนเราชักว่าวได้หรือเปล่ามึงจะไปชักให้เขาหรือไงไอ้เหี้ยถามโง่ๆ ถามเหมือนคนรู้จักกัน นี่ถ้าเกิดเขาไม่เล่นกับมึงมานี่แตกเลยนะ สมมุติแบบมึงไปเดินฉีดวัคซีนสมมุติว่าเราไปอยู่หน้าสถานพยาบาลหรือที่อะไรสักอย่าง แล้วเดินไปถามพี่ครับพี่เขาฉีดวัคซีนข้างไหนครับพี่ฉีดแล้วชักว่าวได้หรือเปล่านี่มึงโดนเลยนะ ยิงเลยเหรอ
全力を尽くすぞ。もらった。
โอ้ยเดี๋ยวนี้กูเล่นอะไรของกูวะ
上等だ。
ลงซะด้วย
まぐれがあるか。
絶対か。俺が海南のリバウンダーだ。もらった。
เฮ้ยคุณซับจากน้องอันนะครับขอบคุณมากครับ
面白い。
น้องเศร้าหมองโดนเท โดนหนุ่มเทมาเหรอ
面白い。
助ける助け。
もらった。
ไม่ล้มเลย
まぐれがあるか。
ลงแล้วมั้ง เออก็ถามหมอดูดิ ไม่หมอเขาไม่ได้บอกหรอกว่าฉีดแล้วแบบว่า แขนข้างนี้จะใช้งานไม่ได้ไปชั่วคราวนะอะไรแบบเนี้ย เขาไม่ได้บอกนะ โดนเทนี่มันหมายความว่าเราถึงขั้นตอนที่แบบว่าได้คุยแล้วนะ แล้วก็โดนเทไป แต่ไม่เป็นไรหรอกโดนเทก็เซมาหาพี่ได้ สวย มาดูครั้งแรกสวัสดีครับ
優勝。
ไม่ลงว่ะ
俺が海南のリバウンダーだ。
まぐれがあるか。勝つ。絶対勝つんだ。
ลง
10年早いわ。
เฮ้ยโชคดีเว้ย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งทิปลงอีก <laughs> โดนไปไอ้เตี้ยตบไม่ได้อะเดี๋ยว
まぐれがあるか。
อืม
来い。
เดี๋ยวผมว่ามันจะต้องมีมิยามาสึล้มสักรอบหนึ่งอะ เร็วๆเนี่ยแหละ
上等だ。
これが王者の実力。
เชียร์เกือบโดนตบไอ้สัตว์ดีนะยิงทางนี้ คือการเป็นไข้หวัดนี่มันทรมานมากเลยครับ ผมไม่เคยเป็นไง เท่าที่ผมจำความได้ผมเคยเป็นไข้หวัด แบบตัวร้อนตัวร้อนๆหนาวๆอะครั้งเดียวในชีวิตเว้ย
これが王者の実力。
คือครั้งเดียวเลยอะที่เคยเป็นอะ ตั้งแต่เกิดมา36ปี อุ๊ยไอ้เหี้ยพลาดแล้วไอ้สัตว์ จริงครับ คือจริงนะคือผมเป็นคนไม่ป่วยอะ
なめんなよ。
ไม่ดู TI เหรอดูอยู่ครับ ไม่รู้ฟานาติกแตกไปแล้วยังแต่ว่าอีกจอหนึ่งผมปิดไปแล้วไง โอ้โหไอสัตว์แม่ง2 สเต็ปไอ้เหี้ย
桜木。
嘘。まぐれがあるか。
สวย
絶対勝つんだ。
แบบแข็งแกร่งมากครับ เอ้านึกว่าจะตก
リバウンド桜木。
決めてやる。
やるぞ。王者の勝利に疑いの余地はない。
ยาซู เขาบอกว่าการที่เราไม่ป่วยคือลาภอันประเสริฐ
リバウンド
แบบผมก็ไม่เข้าใจหรอกไอ้เหี้ยเพราะว่าผมแบบไม่เคยป่วยเลยไงผมก็ไม่รู้ว่าคนป่วยเขารู้สึกยังไงเหมือนกัน
まぐれがあるか。
สบายสบาย
なめんなよ。
เพียงแค่ฉันจับ PG ทุกอย่างก็จบ ล้มอีกไอ้เหี้ย
俺が海南のリバウンダーだ。
なめんなよ。
ผมใช่ผมเคยจำได้อยู่มันจะแบบว่าห่มผ้าแต่เสือกหนาว พอไม่ห่ม เอ้ย เออนั่นเนี่ยมันร้อนร้อนหนาวหนาวอ่ะผมเคยเป็นอยู่ทีนึงแล้วผมก็นอนไปคืนเดียวเว้ยแล้วผมก็หายเลยเว้ยตอนที่ผมเป็นนั่นนะไม่รู้ว่าเรียกว่าไข้หวัดหรือเปล่า อาจจะเป็นไข้หวัดแบบกระจอกกระจอกอะมั้ง หรือไม่ผมก็อาจจะแค่ง่วงนอนก็ได้ไม่รู้อันนั้นคือนับว่าป่วยได้หรือเปล่านะเพราะว่ายาก็ไม่ได้กินนะ ตั้งแต่ยังผมยังไม่ขึ้นมัธยมเลยมั้งตอนนั้นนะ
王者の勝利
ดูเขาว่ามา Thunder SF
に疑 いの余地はない。
จัดมาเลยน้อง วันนี้ FC เยอะจังวะ ดีครับ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ FC ดูเองว่าพี่มันช่ำขนาดไหน EK งามิเหรอวะ จะดีเออ EK งามิ เล่นกากไม่เป็นไร ไปชิวๆ สวัสดีสกายแคชเชอร์ครับ เกมนี้ตบแค่ ไม่เล่นจินโชว์ผู้ติดตามไม่ไหววะ คือเล่นจินแม่ง ผิดธรรมชาตินะ รอ last pick อะค่อยเล่นจินแล้วกัน ไม่งั้นไม่ไหว แต่ผมไม่อยากเจอจินนะผมยังไม่เคยเจอจิน advance เลยครับอยากรู้ว่ามันตบยากหรือเปล่า ผมเล่นนี่โดนตบเป็นขี้เลย โอ้ ลืมเปลี่ยนสุ่มสนาม มากิมาพร้อมกับสาวๆ5คนนะ แล้วกองเชียร์หน้าโง่อยู่บนอัฒจันทร์
リバウンド桜木。
เอา EK มาก็แอบคุ้มอยู่เหมือนกัน
本気を出すぜ。
กันได้2ตัวเลยครับ
まぐれがあるか。
見てやがれ。
สวย สวย
もらった。
ไม่ลงวะ
まぐれがあるか。なめんなよ。
โอ้กระเด็นอีกไอ้เหี้ย สวยครับพี่ เอาลงเฉย
面白い。
ลัคกี้ลัคกี้
これが王者の実力。面白い。
เรียบร้อย ซึกจึกกึ ไอ้นี่มันพิงได้บ่อยบ่อยนะ ผมว่าอันติมันน่าจะมานะอีเคงามิ
まぐれがあるか。
俺の勝ちだ。
สวยแล้วสวยแล้ว ไอ้เชี่ยนึกว่าโดน
なめんなよ。
ไม่โดนเฉยเลยลูกนี้
俺は
本気を出すぜ。
俺の仕事をする。
ลงด้วยเว้ย
まぐれがあるか。
เฮ้ยเท่ว่ะ อ้าว
これが王者の実力だ。
โดนเป็นล้มโดนเป็นล้มในแข่งไม่เห็นล้มให้กูแบบนี้บ้างเลย body block body block
何？
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
まぐれがあるか。
王者の勝利に疑いの余地はない。10年早いわ。
กดยิง 3
俺たちは絶対負けない。
steal ยากกว่าท่านี้
俺は
รู้ฉันรู้
俺の仕事をする。勝つ。絶対勝つんだ。
สวยมาก สมเป็น FC เราจริงๆว่ะ
上等だ。
เดี๋ยวมันจะต้องมีมากี่ร่าง advance มาเชื่อผมเลย มันต้องมีมากี่ร่าง advance มา เพราะว่าร่าง2มาแล้ว เหลือร่าง advance ยังไม่มา เก็บไว้เป็นไพ่ตาย หรือไม่ก็มีเซนโด advance นะเพราะว่าเซนโดในไต้หวันตอนนี้มันแจกฟรีอยู่
本気を出すぜ。
Rebound เรื่องวะ ดังยัดหน้าเลยละกัน
決めてやる。
もらった。
เออ
まぐれがあるか。
นึกภาพเซนโด advance ไม่ออก อาจจะมีท่าทำเพิ่มขึ้นไหม หรือไม่ก็ layup 3ตลบอะไรแบบเนี้ย มันมีเล1เล2ใช่ไหมอาจจะมี3ท่า
そうやすやすと。
so just เอาเหรอมันเช่าเหรอ นึกว่าแจกฟรี OG ว่ะ เฮ้ย No Tail Legion Commander Support จริงๆเหรอวะ What the fuck Monkey King Topson Sumel Magnus คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไว้จับอย่างนี้ใช่ไหม
layup 5จังหวะเยอะไปเยอะไป อาจจะมีท่าหลอกชูดแล้วจ่ายเลยอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ผมว่าตัวเก่าๆอ่ะ advance อ่ะแม่งเล่นสนุกกว่าไอ้พวกตัวร่าง2อีกนะเว้ย เหมือนมันต่อยอดจาก skill เดิมอะไรแบบนี้ผมว่าแม่งสนุกกว่า อ่ะโอเคครับก็จบไปแล้ว gameplay หนุกๆนะของมากิชิเนจิ3เกมแบบเต็มๆเลยก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะเข้ามาดูก็แนะนำนะฮะมากิเล่นอย่าเอาไปส่งบอลอย่างเดียวนะเราต้องรู้ว่าตัวเราทำอะไรได้บ้างฝั่งตรงข้ามทำอะไรกับเราได้บ้างช่องทางในการทำแต้มคืออะไรนะครับเราต้องรู้ว่าตัวเราฝั่งเราทำแต้มได้ไหมหรือเราต้องทำเองหรือเราต้องเล่นยังไงต้องดึงเวลาตอนไหนต้องดึงช้าหรือเปล่าต้องประกบใครต้องซ้อนยังไงนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะได้เห็นกันชัดๆกันนะครับแล้วก็ในตอนนี้รู้สึกว่าโหมดศึกสุดยอดนะฮะ น่าจะยังไม่ครบ 5,000 คนหรือเปล่าในซีซั่นนี้แล้ว rank มันจะรีมันใกล้จะรีแล้วด้วยนะครับประเด็นเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 4,981 คนนะคาดว่าน่าจะได้เล่นอาทิตย์นี้แล้วรับรองว่าน่าจะบันเทิงนะสำหรับซีซั่นนี้เพราะว่าคนเล่นมันน้อยลงเยอะมากๆนะฮะแล้วก็คนเก่งๆเนี่ยก็น่าจะน้อยลงเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าดูจากอันดับ ของแต่ละคนอันดับ1แม็กดูเวลยังเล่นอยู่อีกเหรอวะ นะก็จะมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่แต่คิดว่าเขาน่าจะเล่นกันเก่งขึ้นแล้วมั้งนะครับเดาๆนะแก๊งราศีก็ยังมีเล่นกันอยู่แต่ผมเห็นแอบไปเล่นฟีฟ่า22กันบ้างอยู่เหมือนกันนะครับก็ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับคือคนคุ้นหน้าคุ้นตานี่คือน้อยมากนะครับหรือบางคนก็เป็นคนที่แบบ เหมือนประมาณว่าแบบเคยเล่นแบบระดับโอเคอ่ะไม่ได้ขนาดทีมแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นแรงสูงมากันเยอะเหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องดูว่าโหมดศึกสุดยอดจะเป็นยังไงแต่ก็เกมนี้ก็คือเล่นเพื่อสุขภาพอยู่แล้วผมไม่ได้เล่นจริงจังอะไรแล้วนะฮะแล้วก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนละกันยังไงคลิปหน้ารอดูฟุตแชมป์ฟีฟ่า22นะฮะ EP ต่อไปได้เลยรับรองว่าเดือดแน่นอนนะฮะยังไงก็เจอกันทุกคนสวัสดีครับ